สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้น้อยก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยในรายละเอียดของเงินดิจิตอล 10,000 บาทก็มีเพิ่มเติมออกมาเรื่อยๆ หลังจากที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆสำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทไปเมื่อวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ แต่ในการที่ท่านนายกออกมาชี้แจงในรายละเอียดก็ยังมีหลายๆเรื่องที่ท่านไม่ได้พูดถึงและล่าสุดนะคะวันนี้ก็มีหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ถ้าหากว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทแต่เราไม่มีสมาร์ทโฟนทำยังไงแบบนี้เราจะถูกตัดสิทธิ์ในการที่จะได้ใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้ไหมรวมถึงวันนี้ก็มี2เงื่อนไขสำหรับคนที่จะไม่ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้แน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะคะสำหรับเรื่องแรกผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนั่นก็คือคนที่มีเงินเดือนไม่เกิน 70,000 บาทและมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทนะคะถ้าหากว่าเรามีเงินเดือนเกิน 70,000 บาทแต่มีเงินฝากไม่ถึง 500,000 บาทตรงนี้เราก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนหรือแม้กระทั่งว่าเรามีเงินเดือนไม่ถึง 70,000 บาทแต่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทไปแล้วอันนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งสำหรับในเรื่องของเกณฑ์รายได้บางคนก็สอบถามเข้ามานะคะว่าแต่ละเดือนรายได้ไม่เท่ากันจะทำยังไงเพราะว่าบางคนก็เป็นฟรีแลนซ์เนาะเดือนนี้ได้มากเดือนนี้ได้น้อยตรงนี้นะคะเขาจะใช้เกณฑ์ข้อมูลจากกรมสรรพากรนั่นก็คือเวลาที่เราไปจ่ายภาษีเราก็จะมีรายละเอียดของเราว่าในปีนี้เราได้รับเงินเท่าไหร่นะคะซึ่งเขาก็จะเอารายได้สุทธิตรงนี้มาหาร12ก็คือ12เดือนเนาะก็จะออกมาถ้าหากว่าเกิน 70,000 ต่อเดือนเราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะถ้าหากว่าใครที่มีเงินเดือนไม่แน่นอนบางเดือนมากบางเดือนน้อยเราก็สามารถคำนวณของเราคร่าวๆได้ว่าเราจะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทตรงนี้ไหมนะคะและสำหรับเงินฝาก 500,000 บาทหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะตอนนี้เราสามารถโยกออกไปบัญชีอื่นได้ไหมตรงนี้นะคะก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่าสำหรับเงินฝากเขาจะตัดที่สิ้นเดือนกันยายน 2566 ซึ่งตรงนี้ก็ผ่านมาแล้วเนาะใครที่ก่อนหน้าเดือนกันยายน 2566มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทตรงนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนนะคะแต่ถ้าหากว่าก่อนเดือนกันยายน 66 เงินฝากเราไม่ถึง 500,000 แต่ว่าเพิ่งมาครบ 500,000 ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาตรงนี้อันนี้เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากโครงการดิจิตอล 10,000 บาทเนาะแต่ถ้าหากว่าใครที่คิดจะโยกเงินในบัญชีตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าเขาตัดที่กันยายน 2566 ไปแล้ว ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน จะทำยังไงหลายๆคนถามเข้ามาเยอะในเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าเราไม่มีสมาร์ทโฟน มันก็ไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันได้ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็นำข้อมูลมาจากดร.เผ่าภูมิ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ The Standard ซึ่งมีการตอบคำถามในประเด็นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นข้อกังวลของหลายๆคนที่เงินเดือนไม่เกิน 70,000 แน่ๆ เงินฝากไม่ถึง 500,000 แน่ๆ แต่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็กังวลว่าจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ ซึ่งสำหรับประเด็นนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เขาก็จะให้ใช้บัตรประชาชนในการใช้จ่ายแทนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามีเพียงแค่บัตรประชาชนอย่างเดียวแล้วใช้ได้เลย เขาจะต้องมีการใช้ร่วมกันกับการสแกนใบหน้าด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นข้อมูลล่าสุดที่หลังจากทางท่านนายกได้แถลงไปเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนเนาะท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นข้อมูลสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งดร.เผ่าภูมิเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้มีการออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจ เดี๋ยวเขาใช้เพียงแค่บัตรประชาชนแล้วก็สแกนใบหน้าเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินในโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้แน่นอน ส่วนเงินดิจิตอลตรงนี้นะคะสำหรับไทม์ไลน์นะ ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนมีนาคม 2567 แต่ถ้าคนที่เคยใช้แอปเป๋าตังอยู่แล้ว ตรงนี้ก็อาจจะใช้เพียงแค่วิธีการกดยืนยันสิทธิ์เท่านั้นนะคะ และสำหรับเงื่อนไขการใช้เขาก็ให้ยึดตามอำเภอตามทะเบียนบ้านตามบัตรประชาชนของเรานะ ใช้ได้เพียงแค่ในอำเภอนั้นนะคะ ส่วนการเริ่มใช้เงินครั้งแรก ตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นในช่วงเดือนพฤษภาคม หรือไม่ก็มิถุนายน 2567 และระยะเวลาการใช้เงินนะคะ ก็นับหลังจากที่เริ่มใช้เงินไป 6 เดือนนั่นเองนะคะ ก็คาดว่าน่าจะสิ้นสุดการใช้เงินระยะเวลาก็ประมาณช่วงตุลาคม 2567 ส่วนที่ว่าซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไรไม่ได้บ้างส่วนใหญ่แล้วตอนนี้นะคะ ทางท่านนายกก็อยากให้ซื้อเป็นเพียงแค่สินค้าอุปโภคบริโภคเนาะกลุ่มสินค้าออนไลน์หรือว่าสินค้าอบายมุขเช่นเหล้าบุหรี่พวกนี้ไม่ได้นะคะ หรือว่าบัตรกำนัลบัตรเงินสดซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อทองคำไม่ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงไม่สามารถนำไปชำระหนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำมันหรือว่าจะเป็นค่าเทอมค่าเล่าเรียนพวกนี้ก็จ่ายไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ที่หลายๆคนบอกว่าซื้อโทรศัพท์มือถือได้ไหม จากที่เราดูตามรายละเอียดที่มีแจ้งมานะคะ ก็คาดว่าสำหรับโทรศัพท์มือถือที่หลายๆคนต้องการจะนำไปซื้อตรงนี้ก็สามารถนำไปซื้อได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะนำไปใช้ได้นะคะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดล่าสุดที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยได้นำมาฝากทุกๆท่านนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ